สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ได้มาบ้านของพ่อแต้มเนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม มาติดตามรับชมแนวทางพ่อแต้มเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยชุดบนเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็เข้าแตะเลขวิ่งเนาะค่ะ พ่อแต้มให้ 0 กับ 1 เนาะค่ะ ก็มา 0 เนาะค่ะ งวดแต่ว่าพ่อแต้มเพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันใหม่เนาะค่ะ ว่าพ่อแต้มจะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
พอกันมาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะพ่อแต้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อ <laughs> เลขวิ่ง
ดู
ท่านผู้ชมพี่น้อง เลขวิ่งนะครับเนาะ แม่นอยู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เลขวิ่งพ่อแต้ม 0 กับ 1 ครับเนาะ จับคู่หลุดอยู่ เอากันใหม่พี่น้อง สู้กันใหม่นะครับเนาะ ตามกันใหม่ งวดวันที่ 1 มิถุนายน
สวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับผม ครับผม เอาขาเนี่ยใส่ เดี๋ยวเบิ่งสูตรก่อนเนาะ
เบิ่งสูตรกันพ่อ
เออ สูตรมันมีสูตรเขาอยู่
เบิ่งสูตร มีสูตรเขาอยู่ พ่อแต้มมาเนาะพี่น้อง เสียแต่ว่าจับตัวประกบ งวดนี้จับพลาดพี่น้องพ่อเนาะ
แม่นครับ
เด่นมาถึงแล้วพี่น้อง เด่น 0 กับ 1 นี่
บ่ปากมาได้แม่
ครับท่านผู้ชม เอาเบิ่งสูตร
สูตรนี่ปกติเราจะเป็นหลักหน่วยบนเนี่ย
ครับ
แต่ว่างวดนี้เมื่อกี้มันเป็นหลักสิบ
แม่นอยู่พ่อ 0 เนี่ย พ่อจับไปไว้หลักหน่วย แต่ว่ามาหลักสิบ 0 โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้หลักยังพอศูนย์ โอ้ งวดนี้เนาะ สูตรหลักครับพี่น้อง สูตรนี้ที่เขาได้อท่านผู้ชมเด้อครับ มี 0 มี 1 มี 4 อีกสูตรหนึ่ง 3 กับ 4 จะได้ 03 นะครับ แต่ว่าพอไปประกบกับให้อีกสูตรหนึ่ง แต่ว่าสูตรนี้เขานะครับท่านผู้ชม ชุดบน
พ่อแต้มท่านได้แต้มสีให้เห็นบ่ บ่
นี่สูตร
บ่ อันนี้ อันสูตรงวดที่จะถึงนี่
งวดที่จะถึง
นี่งวดที่ผ่านมานี่
ครับ
จังว่าให้ว่าระวัง 47 ไว้นำอยู่นี่ เห็นบ่นี่ เมื่อกี้นี่ 03 มานำกันไหม
ครับ
จะบ่ 91 กับ 19 ก็มานำกัน
พ่องวดนี้ตัวระวังนี่ 5 นี่ 57 นี่
57 บ่
บ่ บ่
บ่ บ่พ่อ
บ่แม่น
เอา
รับประกันเลย
ระวัง
รับประกันเลย
รับประกันเลย
ผมว่าเลข 47 นี่
5 กับ 7 ไม่มาด้วยกันบ่พ่อ
บ่
อ๋อ
มายาก
ค่ะ
อย่าไปเป็น มันบ่มีตัวนี้ มันบ่มีตัวนี้รองรับแหม
นี่มันจะมาตัวนี้พ่องวดนี้ 0 กับ 5 7 กับ 0 นี่ 5 กับ 0 นี่ 4 กับ 0 นี่ นี่
41 44
แม่น
ครับ
วันนี้ก็สิให้เอฟซีเบิ่ง ครับ เบิ่งไว้นี่สูตรมัน แต่ว่าสิมีกรรมการอยู่
มีกรรมการอยู่บ่ครับผม
แม่น ตัวเน้น
ตัวเน้น
แม่น เออ
ครับท่านผู้ชม
เอาค่ะ
เอารถเนาะ
เอาเลยค่ะพ่อ
ครับผม
แต่ว่าสิชุดเต็ม
ชุดเต็มก่อนมาครับ
แม่นครับ
ชุดเต็มไปก่อนท่านผู้ชม ไม่ต้องรีรอนะพ่อแต้ม
เอารถบ่ต้อง
อ๋อครับผู้กินกล้วยก็กินป้ายนะครับเนาะ <laughs> เคยเล่าแล้ว
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เคยเห็นแต่ลิงกินกล้วย
เอออันนี้
ครับ
อันนี้
หมูกินกล้วยปะ
อันนี้เป็นหมูกินกล้วยพี่น้อง เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง
ครับ
เป็นตัวหนังสืองามถ้าพอเด็กเขาดีแล้ว
แมนครับ
ตัวหนังสือพ่อแต้มมันตัวหนังสือคู่หมดแล้วค่ะ
โอ้ระดับปริญญา
บน0กับ1อีกตัวหนึ่งเอา
เดี๋ยวซื้อคู่มุนๆได้อ
คู่กับหมอ
เขียนงาม
ของหมอนี่ทั้งเบิ่งบอก
อยากยังงักกับรถ
อ่านบอกกับรถเด็กของหมอนะ
ต้นเสียงดีเลยเนาะบ่ บ้าเขาวะ
ครับผม
เสี่ยวตัวนี้
ส้มหนีค่าอย่างไรแต่เสียงอยู่ความ
เอาเนาะครับ0กับ1ใส่กับ4
4กับ5
ครับ
4กับ5กับ7
4 5 7ใส่กับ0นี่
1
เข้าแล้วพองวดนี่แตกแท้ๆพี่น้อง
เขาแท้งวดนี้
แม่นครับ
เตรียมเฮได้เลยมันบ่พอ
พี่น้อง
มันสิจับคู่
ของพ่อแต้มรุดบ่เกินงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อไม่เกินงวด งวด2นี่ก็เป๊ะ
เน้น7หลัก10บ่พ่อจำ
แม่นครับ
50 51 40 41จะได้แค่6คู่ท่านผู้ชม ชุดบนตรง
บานี้ตกกันมัน
ๆครับ
ศูนย์นี่พอเตรียมเอาให้เบิ่งแล้วเนาะมันมานำกันหมู่หัน
ค่ะ
0กับ3เห็นบ่งวดที่ผ่านมา
ครับ
ก็เข้าเด้7กับ0เห็นบ่
7กับ0มา 0 7กับ
งวดนี้ ตัวเดียวกันพอเลขตัวนี้มันมานำกันได้
0ครับ
บานี้ตกกัน จำนี่ล่ะ
47
คู่เดียว
แม่นคู่เดียว
บ่
โอ้
คู่เดียว
ตามในสูตรที่พ่อแต้มมาชุดนี่4กับ7นี่จะมานำกันบ่พ่อ
แม่นครับมัน0กับ3
โอ้
ค่ะ
กันไว้ซื้อดอกตัวเดียว
แต่ว่า5กับ7มาด้วยกันไม่ได้
มันอยู่หลักเด้
บ่
มา
ค่ะ
บัดนี้มันสิมีอันตัวเน้น
ครับ
กรรมการนี่คือกรรมการ
ครับมาส่งกรรมการ
ครับ
<laughs> คือว่ามีกรรมการ
เอามีกรรมการนี่ เอาหัน0กับ5
ครับ0กับ5มา0
มา03
มา03
บัดนี้1กับ6
1กับ6
ส่วนอยู่ไสบัดนี้
มา1
ส่วนหนึ่งแล้วพ่อ
ค่ะ
แม่น
โอ้เน้นเน้นหลักหนึ่ง
เออเน้นหลัก
สังเกตเบิ่งก็จะเน้นหลักหนึ่งเนาะค่ะ
ผู้มักหลักหนึ่ง
71 51 41
บ่สูตรนี้บ่าวแหลมฮู้ดี
ครับบ่บ่หลุดจักเทื่อพี่น้อง
เดินดี
เดินดี
เออ
บ่หลุดจักเทื่อ
ครับ
รู้จักแล้วมันว่ากัน
บ่หลุดจักเทื่อ
ตัวใดมันสิเป็นตามา
71นะครับเนาะมักสวนกับบ่าวเถายุสูตรของพ่อแต้มผมมักหลักศูนย์เลยพี่น้อง70 50 40นี่แหละครับตัวที่จะ
บ่อันนี้คือกรรมการนี่ซื่อดอกแต่ว่าเฮามักเฮาก็เอา
ครับ แม่นเฮามัก
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับพ่อ
เออเพื่อตัวนี้มันหลุด
แล้วแต่ชอบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นครับ
อันตัวนี้หลุดมันก็เข้าหกคือเก่าเนี่ยครับมีสองตัวนี่ต้องมาหนึ่งตัวอยู่แล้วเลขสองตัว
เพราะว่าตัวนี้มันเคยผิดอยู่เลขสูตรนี้ผิดคือมันไปล่าง
ครับ
ครับมันเคยมาล่างเห็นบ่นี่
ผิดแค่ว่ามันไปล่าง
เออผิดแต่ไปแค่ไปล่างเนี่ย
นี่เป็นสูตรบน
อันนี้ก็เข้า
ครับ
มีงวดเดียว
ไปล่างก็ยากว่าแต่มันเข้า
เข้าหกบ่เคยหลุดเลยไล่ล่าง
ครับท่านผู้ชมทามา6เด้อพี่น้องเด้อ1กับ6ทามา6กระจับใส่นี่ได้
ครับแม่น
6061
แม่นครับ
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรนี้เนาะครับเนาะพอแต้มกระเบาแหลมเพิ่นว่า เดินดี
ครับ
ไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อมาตัวหนึ่งเพราะว่าถามาหนึ่งก็จะเป็นหลัก71
แม่น
51 41แต่ถ้า6มาพี่น้องใส่นี่เลย
ครับ
6061เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
ก็เน้นให้เอาสีไว้เลย
เอาป่ะใส่โลโก้นั่นนะป่ะตามเพิ่นเน้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเท่านี่จะจัดตัวศูนย์พี่น้องมักคักอยู่ใน70 50 40นี่พี่น้อง
อันนี้พ่อแต้มมักเอากรรมการมาตัดสินเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
ชอบส่วนตัวเนาะค่ะ
แม่นครับเฮาก็เสื้อสูตรเนาะ
ครับผม
ค่ะพ่อ
แต่ว่าคัน FC มักก็เอา
มักชุดใดเนาะพี่น้องก็เน้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเน้นเอา
อันนี้เป็นสูตรคำนวณของพ่อแต้มนะครับเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2566ค่ะ เป็นชุดบนเนาะค่ะ ชุดบนพ่อแต้มให้มา0กับ1เนาะค่ะพ่อแต้มเน้นที่1เนาะค่ะ ตัวจับคู่เนาะค่ะกับ4 5 7เนาะค่ะเอามาประกบใส่กับ 0 กับ 1 เนาะค่ะ ก็จะจับได้หกคู่เนาะค่ะ มี 70 50 40 71 51 เนาะค่ะ 41 แต่ว่าพ่อแต้มว่าให้เน้นที่ 1 เนาะค่ะ ก็จะ 71 51 41 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันเนาะค่ะ พ่อแต้มให้กัน 47 เนาะค่ะ เอาปากกา
ยากนำปากกา ยากนำพัดลม
<laughs>
พี่น้องเอฟซีเอ้ย
ค่ะ
ใจเย็น
แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอบคุณพ่อแต้มเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ